สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับกันมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการอัปเดตตัวซอฟต์แวร์เครื่องวัด Satfind-ll นะครับ เนื่องจากมีการเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์ของช่อง ห้า ไปนะครับ ทำให้ช่องรายการช่อง ห้า นะครับ ดูไม่ได้นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการลงนะครับผม เริ่มจากเราไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์จากหน้าเว็บของ พี เอส ไอ มาแล้วนะครับ เอาตัวซอฟต์แวร์นะครับก็ใส่แฟลชไดรฟ์ ครับ เสร็จแล้วมาเสียบช่อง ยู เอส บี ที่เครื่องวัดนะครับ เสร็จแล้วเรากดเข้าไปที่เมนูนะครับผม เลือกมาที่อัปเกรดนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็เราก็เลือกมาที่อัปเกรดอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ถ้าเข้ามาหน้านี้เรากดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าแล้วเราก็จะเห็นตัว ไฟล์ที่ชื่อว่า rom dot bin นะครับ ตัวนี้เอ่อเน้นนิดนึงครับ ไฟล์ที่ใช้ลงเครื่องวัดต้องเป็นไฟล์จาก พี เอส ไอ เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นไฟล์รุ่นอื่นมาอาจจะมีปัญหาทำให้เครื่องวัดมีปัญหาได้นะครับผม เสร็จแล้วเรากดปุ่มโอเคนะครับ อ่าตอนนี้เครื่องวัดจะทำการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์จาก ยู เอส บี ลงไปยังเครื่องนะครับ ตรงนี้ให้ทำการรอจนจบนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เครื่องทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เครื่องจะทำการ restart นะครับ พอเครื่อง restart มาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มเมนูนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับ พอลงซอฟต์แวร์เสร็จทุกครั้งนะครับ เราต้องเข้ามาที่อัปเกรดนะครับ เสร็จแล้วมาเลือกที่ตั้งค่าเดิมจากโรงงานกดโอเคครับ อ่าจะเห็นว่าตัวซอฟต์แวร์เวอร์ชันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงคือมี ถามรหัส password นะครับ ให้เราทำการใส่ ศูนย์ สี่ ตัวนะครับ ศูนย์ ศูนย์ โอเค เสร็จแล้วเรากดตั้งค่าเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าแล้วเราเลือกตกลงครับ เดี๋ยวเครื่องจะทำการ restart อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค เครื่อง reboot มาแล้ว ทีนี้เรามาเช็คช่องนะครับ ตอนนี้ช่อง ห้า นะครับ อ่าเขาจะทำการย้ายลำดับหมายเลขนะครับ จากเดิมหมายเลขหนึ่งนะครับ มาอยู่หมายเลขห้า ตรงนี้ โอเค ช่องรายการมาแล้วเรียบร้อย เราเป็นการลงซอฟต์แวร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเวอร์ชันหน่อยนะครับ เข้าที่เมนูนะครับ กดมาที่การติดตั้งระบบ กดโอเคเข้ามาเลื่อนขึ้นครั้งหนึ่งนะครับ เข้ามาที่เวอร์ชันนะครับ โอเค อันนี้เป็นเวอร์ชันวันที่ สาม เดือน สิบสอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า นี่เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วตอนนี้นะครับ เท่านี้ก็จบวิธีการลงซอฟต์แวร์เรียบร้อยนะครับผม เอ่อ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ